ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับนัดซุปเปอร์บิ๊กแมตช์ อาร์เซนอลเปิดบ้านรับการมาเยือนของ แมนเชสเตอร์ซิตี้ ผลการเจอกัน 5 นัดหลังสุด นะครับ อาร์เซนอลไม่แพ้นะครับ ชนะ 2 เสมอ 3 นะครับ ปัญหาตัวผู้เล่นบาดเจ็บของอาร์เซนอลนะครับ อาร์เซนอลจะขาดบุกาโยซาก้า คายฮาแวร์ตนะครับ กาเบรียลเชซุส เบนไวท์ นะครับ แล้วก็ กัปตันมาร์ตินโอเดการ์ดนะครับ จากอาการเจ็บไหล่นะครับ ส่วนซาลิบาซ้อมเต็มรูปแบบแล้ว อาจจะได้ลงตัวจริงหรือไม่ก็สำรองนะครับ ส่วนปัญหาอาการบาดเจ็บของ ฝั่งแมนซิตี้นะครับ หลักๆก็มี โอมาร์มามูชนะครับ มาเตโอโควาซิช รายันเอ็ดนูรีนะครับรายันเชอร์คี คาวินฟิลิป นะครับ 11 ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงของอาร์เซนอลนะครับ ผู้รักษาประตูเป็นดาวิดรายานะครับกองหลังจากขวาไปซ้ายเป็น จูเลียนทิมเบอร์ วิลเลียมซาลิบา กาเบรียลมากาเยส และก็ริคาโดคาราฟิโอลีนะครับ กลาง 3 ตัวเป็น มิเกลเมริโน มาร์ตินซูบิเมนดี้ และก็เดเคนไรส์นะครับ ส่วนตัวรุก นะครับ 3 ตัวนะครับ ฝั่งขวาเป็นโนนี่มาดูเอเก้ฝั่งซ้ายเป็น เอเลบิซีเอเซ่นะครับ แล้วก็หน้าเป้าเป็นวิกตอร์โยเคเลสครับ ส่วนฝั่งซิตี้นะครับ จะใช้ดอนนารุม่าเป็นผู้รักษาประตูนะครับ แบ็กจากขวาไปซ้ายก็ ฝั่งขวาเป็น คูซานอฟนะครับ รูเบนดิเอสนะครับ ยอสโกกาดิโอ แล้วก็แบ็กซ้ายเป็นนาธานอาเก กองกลางนะครับจะใช้โรดี้เป็นตัวคุมจังหวะนะครับ ขวาเป็น เบเนโดซินวานะครับ ขยับมาเป็นทิจานี่ไรเดอร์นะครับ แล้วก็ ถัดมาทางซ้ายอีกเป็นฟิลโฟเดนนะครับ แล้วก็เป็นโดกูอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ ส่วน กองหน้าใช้ เออร์ลิงฮาแลนด์คนเดียว การเจอกันของ ทั้งสองทีมเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับ ไปเสมอที่บ้านแมนซิตี้แล้วก็อาร์เซนอลมาอัดในเอมิเรตนะครับ5ประตูต่อ 1 ความน่าจะเป็นของเกมนี้นะครับ ก็ ทั้งสองฝั่งนะครับกำลังอยู่ในฟอร์มที่สุดยอดนะครับ ชนะมา 2 นัดติดเหมือนกัน นะครับ ก็ ซิตี้ไม่มารับแน่นอนนะครับ เปิดเกมบุกแรกอาร์เซนอลก็ ไม่ชอบทีมที่ รับต่ำๆนะครับ ก็ จะเล่นกันอย่างสนุกทั้งเกมนะครับ สกอร์อาจจะไม่ 5-1 เหมือนไอฤดูกาลที่แล้วนะครับ ก็ สกอร์ก็จะนะครับ อาจจะเสมอ 2-2 นะครับ ถ้ามีฝั่งชนะนะครับ ก็จะเป็น ให้อาร์เซนอลนะครับ ด้วยความที่เล่นในบ้าน หรือเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงนะครับคอมเมนต์เข้ามาแสดงความคิดเห็นได้นะครับ คุยเรื่องบอลดีกว่านอนเวนลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ